สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณบริษัท อาร์ บี ที นะครับ ที่ส่ง Motorola นะครับ Max Sonic Maxx แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ เอ่อ เป็น คือผมทำเรื่องเคลมไปนะครับ แล้วก็ส่งของเก่ากลับไปทางไปรษณีย์นะครับ แล้วก็ ทางตัวบริษัทเองก็ส่ง เครื่องใหม่มาให้เลยนะครับ อันนี้แล้วแต่เคสด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ เห็นเขาบอกว่าจะส่งเครื่องใหม่มาให้ ก็ไปดูกัน ว่าแกะกล่องแล้วเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ได้ของมานะครับ ดูกัน คืออะไร นี่นะครับ แกะให้ดูนะครับ เป็นของที่เคลมมาได้นะครับ จริงๆอันเนี้ย ซื้อตั้งแต่ เดือนมกรานะฮะ แล้วทีนี้ ตัวชาร์จมันเสียนะครับ ไม่แน่ใจเขาให้อันใหม่มาหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะนะ มาดูกัน นี่นะครับ แสงถึงเปล่าเนาะ เป็น Motorola Sonic แปดหนึ่งศูนย์ นะ ถ้าจำไม่ผิด เออ Sonic Maxx แปดหนึ่งศูนย์ ครับ เหมือนมันย้อนแสงหรือเปล่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ แกะดูเลยดีกว่า นี่นะครับ คู่มือนะครับ รู้สึกว่าเขาจะให้ของใหม่มาเลยนะ คิดว่าเขาให้ของใหม่มาเลย ไมโครโฟนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แพ็คมาดีนะครับ ออกได้นะ ใส่ไว้ ใส่ไว้นะครับ อันนี้เป็นสายอะไรก็ไม่รู้ ถ้ายังไงไปย้อนดูในคลิปที่แล้วนะครับ กล่องควรเก็บไว้นะครับ เพราะเวลาเราเคลมเนี่ย มันจะสะดวก อันนี้ไม่คิดว่ามันจะเสียนะ แต่พอเสียปุ๊บก็เปลี่ยนให้ใหม่ นี่นะครับ ได้ของใหม่เลยนี่ใหม่กิ๊กเลยนะครับ เปลี่ยนมุมกล้องดีกว่า ก็เอาเป็นว่านะครับ ได้เครื่องใหม่มาเลยนะฮะ เพราะว่าคราวที่แล้วอะตรงเนี้ย ตัว เดี๋ยวนะ มันแกะยากจัง ตัวชาร์จอะมันเหมือนหลุด หลุดเข้าไป เขาเลยให้เครื่องใหม่เลยนะฮะ เดี๋ยวมาลองเปิดกันว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เปิดนะครับ
Hello Moto. Power on. Pairing.
ตรงนี้ปิดเสียงได้นะครับ ปิดสีนะครับ ไม่ใช่ปิดเสียง ปิดสี ตรงนี้ปิดสีนะฮะ อ่า เดี๋ยวนะ
ลงพระปรมาภิไธยแล้วค่อยที่จะเป็นประกาศใช้นะคะ โดยที่วันนี้จะมาขอนำข้อมูลให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแบบคร่าวๆก่อนในส่วนของ สิบสาม ร่างนะคะ ที่มาจากทางฝั่งของพรรครัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านนะคะ โดยที่แยกเป็นแก้ไขรายประเด็นโดยยกเว้น
นี่นะครับ เมื่อกี้กดไปครั้งที่สองจะเป็นวิทยุ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงภายนอกนะครับ โดยใช้ แกะให้ดู โดยใช้อันนี้ ต้องแกะสักครู่นี่เหมือนเดิมนะครับ สายชาร์จนะครับ อันนี้ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะครับ ก็เสียบตรงนี้ นี่นะฮะ แกะมา นะฮะ แล้วก็เสียบ นะครับ เสียบ แล้วก็เอาอีกอันหนึ่งไปต่อกับ เอ็ม พี สาม หรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะฮะ เดี๋ยวลองกดอีกครั้งหนึ่งนะว่าจะเป็นอะไร
Pairing.
อันนี้คือบลูทูธนะ เราก็ใช้โทรศัพท์เราค้นหานะครับ เปิดโทรศัพท์เราแล้วเปิดบลูทูธแล้วเปิด Search หรือคำว่าค้นหา นะฮะ ลองกดอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นวิทยุเหมือนเดิม
ในเรื่องของการพูดถึงพรรคนะคะที่ต้องส่งสสเขตเกินหนึ่งร้อยเขตขึ้นไปจึง
ค้นหาก็ กดปุ่มนี้ ไม่รู้ใช่หรือนี่นี่คือการค้นหานะฮะ กดค้างไว้นะ
On radio, online, and on your mobile.
อันนี้คือเสียงนะ ครับเสียง ระดับเสียง
This is Radio Thailand F M eighty-eight.
นี่คือระดับเสียงนะ ถ้าค้นหาเป็นจุดทศนิยมก็ปุ่มนี้ ทีละครั้ง แต่ถ้าอัตโนมัติ อัตโนมัติก็กดค้างไว้
นี้แต่ละพรรคก็ยังมีจุดเด่นแล้วก็จุดในเรื่องของการนำไปแก้ไขที่ค่อนข้างแตก
ค้นหาอีกกดค้างไว้
Myanmar's military chief has arrived in Moscow to attend a security.
ถ้าค้นหาที ละหนึ่งก็กด ปึ๊กนะครับ แต่ผมว่าค้นหาอัตโนมัติดีกว่า อันนี้ก็คือปุ่มเพิ่มเบส
ในช่วงเวลาที่เราทุกคนต่างต่อสู้ในสมรภูมิโควิดสิบเก้า
เห็นไหมเบสขึ้นละ
ทุกคนต่างระดมสรรพกำลัง
อันนี้เบส off นะฮะ
ช่วยเหลือกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
คร่าวๆแล้วกันเนาะ
โครงการลมหายใจเดียวกัน กลุ่มปตทขอร่วมเป็นอีกหนึ่งพลัง ส่งมอบเครื่องช่วยหาย
อันนี้สายไมโครโฟน ปรับระดับความ Echo นะครับ นี่คือไมโครโฟน เสียบหมายถึงเสียบไมโครโฟนนะ เดี๋ยวลองเลยดีไหม ลองเลยเนาะ แป๊บนึง อันนี้ไมโครโฟนที่เขาแถมมานะครับ เดี๋ยวเราจะลองเสียบกันเลย นี่ ไมโครโฟนช่องที่หนึ่งช่องสองนะฮะ แกะยางออกมา อ่าเราเสียบไมโครโฟนที่หนึ่งกัน เราเสียบไปแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เราไปปุ่มไมโครโฟน ฮัลโหล อ๋อเราต้องกดเปิดนะครับอันนี้ปิดอยู่นะ ฮัลโหลฮัลโหลนี่นะครับ ไมโครโฟนทำงานแล้วนะ อันนี้เป็นเสียง เป็นระดับเสียงนะครับ อันนี้ระดับเสียงนะ น่าจะเป็นระดับเสียง อันนี้เป็นความ กังวาน นี่นะครับเป็นความ อันนี้ความกังวานเนาะ แต่จริงๆไม่ค่อยได้ใช้นะครับไม่ค่อยได้ใช้ ก็ใช้เป็นแบบ สมมติครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยก็ไปใช้เป็น บรรยายได้นะปรับความเอ็กโคให้น้อยลง แล้วเสียงให้มากขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้นะ ปิดไปก่อน
Pairing.
อันนี้ก็จะขึ้นบลูทูธเหมือนเดิมนะ กดครั้งที่สอง
AstraZeneca vaccine to people who have received their vaccination appointments through the หมอพร้อมไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย
ครั้งที่สองก็เป็นวิทยุนะ กดอีกครั้ง ก็ก็เป็นสายนอกเชื่อมต่อสายนอก
Pairing.
กดอีกครั้งก็เป็นบลูทูธนะ อันนี้ถ้าจะเปิดเสียสีเปิดสีไฟสี ลองกดดู ค้างไว้ อ่าสีจะขึ้นแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะเลือกสีได้หรือเปล่านะ อ๋อเลือกสีได้นี่แดงนะ กดอีกครั้งสีฟ้า อ๋อกดอีกครั้งเป็น อันนี้ไม่แน่ใจว่าเล่นเล่นยังไง อ๋อก็คือ สุ่มสีหรือเปล่า อันนี้ต้องไปดูในคู่มือนะครับแต่ผมไม่ผมไม่ได้ใช้นะ พอไม่ได้ใช้ก็กดปิดไปเลยโดยการ กดอันนี้ค้างไว้ปิดไปเลย ยกเว้นเราจะใช้ แสง ปิดไปเลยประหยัดไฟด้วย สำหรับที่ชาร์จ แนะนำให้ใช้ที่ชาร์จของมันเองดีกว่านะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ที่ชาร์จเป็นอย่างนี้ ยู เอส บี จริงเขาน่าจะให้ Type C มานะครับเป็น ยู เอส บี นะ แบบนี้นะครับ อย่างอื่นอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรคร่าวๆนะ กดค้างไว้ก็คือปิด
Power off.
off ก็คือปิดนะฮะ เปิดก็คือ เปิด
Hello Moto. Power on.
เปิดมาก็จะขึ้นเชื่อมต่อช่วยเชื่อมต่อบลูทูธเลยถ้าไม่เชื่อมต่อบลูทูธก็กด
Pairing.
เอฟ เอ็ม
欢迎收听随行汉语， Welcome to Takeaway Chinese. I'm Niu Honglin with Tony Reed in the
เอฟเอ็ม นะครับ ถ้ากดอีกครั้งก็เป็นต่อสายนอก เอาเลย auxiliary เลยเนี่ย กดอีกครั้งก็เป็นบลูทูธนะฮะ
Pairing.
กดค้างก็ปิดนะฮะ
Power off.
กดค้างไว้
Hello Moto. Power on. Pairing.
Uh,
You're a big dude. That's not that does not
yeah, most
มี
<laughs>
surprise me.
equalizer
most likely I'll be sending it back, and I think that's uh, it's kind of a
equalizer นะ อันนี้ เป็น vocal นะฮะ equalizer นะครับ กดไปอีกก็จะเป็น
and then or get your money back.
Speaking of which, I'm curious, have you ever
อันนี้อะไรอันที่สอง
had the experience of, you know, as a consumer, your rights got violated and
มีหลายแบบนะครับ
Mm.
uh, you have all the rights
มี equalizer
or to get a discount, but you did.
ต้องไปอ่านคู่มือนะอันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะฮะ ใครสงสัยก็ไปลองดูอันนี้ก็อย่างที่บอกไมโครโฟน เสียบไมโครโฟนแล้วก็ต้องเปิดไมโครโฟน แล้วก็ดูความเอ็กโคของไมโครโฟน เปิด นี่เปิดไมโครโฟนแล้วนะ โคระดับของความเอ็กโค อันนี้ก็ไปลองดูนะครับ อันนี้บอกตรงๆ ผมกดของผมเข้าใจเอง คือมั่ว นี่ผมทำมั่วนะฮะ เราไม่ค่อยได้ใช้ด้วย เพราะว่ามันเป็นของ ของคุณพ่อผมซื้อ เคยเล่นแค่ครั้งเดียวเองมั้ง ถ้าเข้าใกล้ไมค์จะหอน
Pairing.
ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อเสียของอันนี้คือ วิทยุอ่ะ มันน่ามีระบบหมุน หาคลื่นนะฮะ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่ามันมีสายชาร์จนอกหรือเปล่า เนี่ย มันเป็นชาร์จแบบ แบบ ยู เอส บี อ่ะ ซึ่งมันน่าจะให้ สามารถชาร์จแบบอื่นได้นะครับ อืม ก็ จบคลิปนะครับสำหรับ Motorola ลำโพงนะครับ รุ่นอะไรจำชื่อรุ่นไม่ได้ละ Sonic Maxx แปดหนึ่งศูนย์นะครับ เป็นตัวที่เคลมมาได้นะครับ คือเขาไม่ซ่อมเลยเขาเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับ ตามนี้ โอเค จบคลิปครับ บ๊ายบาย